ตื่นเช้ามาวันๆมึงก็ไม่ทำอะไรนะ ขับรถแว้นไปแว้นมา โหนกหูชาวบ้านเขาไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจชาวบ้านเขาเลยนะไม่มีมารยาท ทางสังคมเลยในเขตชุมชนอะไร อย่ามาแว้น นะ อยากแว้นก็ไม่มีใครห้ามหรอก ตามป่าตามเขา ตามที่ไกลหมู่บ้านไม่มีคนอยู่มึงก็ไปแว้นสิ คิดว่าเท่นักเหรอเขารำคาญชิบหายเขาแช่งหักกระดูกโคตรเหง้ามึงทุกวันเนี่ย แต่อี พ่อมันแม่มันก็ไม่รู้จักสั่งสอนไม่รู้จักบอกลูกเต้าของมันบ้างเลยนะว่า ชาวบ้านนะเขาเอื่อมระอาพวกมึงขนาดไหน หาลาก <coughs> กุนจะ มีกัดนาเนี่ย กุนมีระเบง